สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงมื้อนี้ คุณตาก็พามาชมอะไรที่มันสวยๆงามๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คืออะไรหรือคุณตาวิถีไทยต้นบอนสีใช่ไหม ถูกต้องครับ นี่คือบอนสี ราชินีแห่งใบไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งนะ ซึ่งมีความสวยสดงดงามเป็นเอกลักษณ์ ไม่แพ้บอนสีชนิดอื่น อันนี้บอนสีตัวนี้เนี่ยเป็นสีขาวนะ เป็นสีขาว กระดูกกราบของใบนี่คือว่ากิ่งของใบนี่รอยนี่เป็นสีเขียวนะ ส่วนตัวเนื้อของใบนี่เป็นสีขาว อันนี้กำลังจะกัดสีนี่ พวกนี้กำลังจะกัดสีนะ นี่กำลังจะกัดสี งามไปอีกแบบนะ ถือว่าเป็นไม้มงคลไหม คุณตาวิถีไทย สีขาวเป็นสีแห่งความเป็นมงคลอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลแหละ ทีนี้เรามาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของคำว่าอิเหนา เป็นหยังคนจั่งตั้งชื่อต้นบอนนี้ว่าอิเหนา คือเฮามาเบิ่งคำว่าอิเหนานี่ คุณตาวิถีไทยไปเสิร์ชเบิ่งในอินเทอร์เน็ตเนาะ ใน Google นี่ ก็มีเรื่องเล่านะ ชื่ออิเหนานี่เป็นชื่อชายหนุ่มรูปงามนะ เป็นพระราชโอรสของเจ้าเมืองกุเลปันนี่ ของอยู่ทางปุ้นละนะ ทางประเทศต่างประเทศว่าง่ายๆไป คือมันเป็นเรื่องเล่าในบทละครนี่ อาจสิมีเป็นอิงประวัติศาสตร์ อาจสิมีตัวจริงหรือตัวบ่จริง แต่ว่าที่คุณตาวิถีไทยอ่านเข้าไปนี่ ก่อนที่เจ้าชายอิเหนานี่สิเกิดนะ ก็สิเกิดเป็นฟ้าฝนควันฝุ่นตลบอบอวลไปเบิดนะ ก่อนที่เพิ่นสิประสูติว่าง่ายๆไป เจ้าชาย เจ้าชายของเจ้าเมืองกุเลปันนี่ ตลบอบอวลเกิดฟ้าฮ้องปั่นป่วน ก็มีพวกโหรทำนายนะ บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้นะมันบ่แม่นธรรมดา แสดงว่าต้องมีผู้มีบุญญาบารมีมาเกิดแน่นอนนะ ในประเทศของเฮานี่ ก็เลยพอเกิดขึ้นมาก็เป็นเจ้าชายองค์น้อย เจ้าชายที่มีชื่อว่าอิเหนานะ ตั้งชื่อว่าอิเหนา ลูกชายพระราชโอรสของเจ้าเมืองกุเลปัน ว่าง่ายๆไป ของชวา ทางชวาพู้นแหละ <laughs> อย่าพูดมั่วได้คุณตาวิถีไทยเอ้ยอ่านมาเล็กๆน้อยๆแล้วพอมาเว้า อาจสิผิดบ้างถูกบ้างเนาะท่านผู้ชมกับบ่เป็นหยัง แต่ขอให้รู้ว่า คำว่าอิเหนานี่ก็คือชื่อของเจ้าชายรูปงามเก่งนะ ทางด้านการศึกสงครามว่าง่ายๆไปการรบ เป็นคนเก่งเป็นเจ้าชายที่เก่ง และก็เป็นคนที่เป็นอยู่ในตระกูลสูงเจ้าเมืองในราชวงศ์ที่มีศักดินาว่าง่ายๆไประดับเจ้าชายแหละ อิเหนานี่ เก่ง และก็อีกเรื่องนึงก็คือว่าเป็นคนที่ มีความรัก เจ้าชู้ว่าง่ายๆไปแม่นไผเอาคนงามคนรูปหล่อนี่อิสตรีเห็นก็มัก คืองามแท้คือหล่อแท้เจ้าชายองค์นี้นะเจ้าชายอิเหนานี่ทำไมถึงหล่อจัง ไผก็มักเวลาที่เจ้าชาย อิเหนาเข้าไปหาไผนี่ เว้าเจรจาต้าอวย หญิงสาวคนนั้นก็แทบสิละลายนะใจละลายคล้อยตามนะ คล้อยตามเรื่องเมียนี่บ่ให้เว้านะเรื่องเมียเรื่องคู่เพิ่นนี่ <laughs> แต่เขาบ่ได้พูดถึงใน เนื้อเรื่องพูดแต่ว่าเพิ่นมีคนรัก มากนะคนคู่หักคู่แพงเพิ่นนะและก็คนหลงรักเพราะเป็นเจ้าชายรูปงามเป็นเจ้าชายที่เก่งทางด้านการรบ ก็ในเรื่องของ ศาสตร์ของการรบ ทุกอย่างแหละไปว่าง่ายๆทีนี้พอมาพูดถึงต้นบอนสี เฮาอยากฮู้เด้ว่ามันไผเป็นคนตั้งชื่อนะ ชื่อบอนสีตัวนี้ว่าอิเหนา หรือว่า ต้นบอนสีตัวนี้มาจากชวา มาจากเมืองกุเรปันหรือเปล่านะเป็นคล้ายๆผุก็เลยตั้งชื่อเจ้าชายอิเหนาตัวนี้ ป้าคักคักคักคุณตาวิถีไทย ดูเรื่องราวของบอนสีต้นนี้แล้วน่าสนใจยิ่งนักเพิ่นว่า <laughs> เป็นต้นไม้มงคลสองเป็นต้นไม้ประดับสวยงามเอาไปปลูกไว้อยู่ใสก็งามเพราะมันเป็นต้นสีขาวนะสีขาวบริสุทธิ์แทรกด้วยสีธรรมะสีเขียวสีธรรมชาตินี่ แห้ง เป็นแบบธรรมะ ทวีคูณ double ว่าง่ายๆไป ประการที่สาม ครูบางท่านเอาต้นอิเหนานี่ มาบูรณาการกับการเรียนการสอนนะ วันนี้ครูจะให้พวกเธอ ที่เรียนในพฤกษศาสตร์โรงเรียนเราจะลงไปดูว่าบอนสี ที่มีชื่อว่าเจ้าชายอิเหนานี่นะ ไปดูซิ เป็นอย่างไร นักเรียนก็ตื่นเต้นนะที่เข้าไปเบิ่งในสวนพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน ลงไป พอไปเห็นแล้วป้าคุณครูครับทำไมสีมันขาวแบบนี้สะดุดตาต้นตัวอื่นนี่เป็นสีเขียวสีแดงสีอะไรชมพูอะไรไปแต่ ต้นเจ้าชายอิเหนานี่นะสีขาวมีสีเขียวนี่เห็นไหมผสมมาเป็นด่างมา งามผ่านมาเอานักเรียนลงมือบันทึกข้อมูล บันทึกจดถ่ายรูปนะในชั่วโมงหรือในชั่วโมงศิลปะศึกษา คุณครูก็พานักเรียนได้วาดได้ระบายสี นักครูก็เอาต้นอิเหนานี่เข้ามาปุ๊บในห้องเรียนเป็นหุ่นว่าง่ายๆไปเป็นหุ่นเป็นภาพสามมิติเป็นตัวจริง นักเรียนก็ลงมือวาดนะลงมือวาดแต่งแต้มสีสันวาดเคล้าโครงก่อนเสร็จแล้วก็ลงสีนะลงสีนี่บ่ยากลงสีขาวเสร็จทั้งใบก่อนแล้วก็มาเอาสีเขียวเขียนนะอย่างนี้เป็นต้นบางคนเอาสีเทียนเขียนก็สวยไปอีกแบบนะสวยไปอีกแบบ พอมาในระดับมหาลัยแบบนี้ การศึกษาในระดับมหาลัยนี่มันต้องค้นคว้าวิเคราะห์วิจัยสืบค้นข้อมูลไปค้นหาข้อมูลมาสิ คำว่าอิเหนานี่ มีประวัติความเป็นมาอย่างไร นะเป็นบอนสีพื้นถิ่นของประเทศไหนหรือว่าเป็นของประเทศผู้ละทางชวาบ่ ทางเมืองที่อยู่ในตำนานเมืองกุเลปันเมืองอะไร 3-4 เมืองนะ ที่เทวดาปลอมตัวลงมานะเป็นเจ้าชาย แล้วก็มาสร้างเมืองนะอย่างนี้เป็นต้นโอ้เรื่องราวน่าสนใจ เข้าไปติดตามเบิ่งนะหนังเรื่องอิเหนา ละครอิงประวัติศาสตร์ ในสมัยนั้นน่ะเอามาเฮ็ดเป็นละคร คักว่าง่ายๆไป พอได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนิสิตนักศึกษาพวกเธอก็เอามา present หน้าห้องนะต้นบอนสีที่มีชื่อว่าอิเหนานี่ ใครที่ได้ข้อมูลละเอียด ข้อมูลถูกต้อง นะ อาจารย์ก็จะให้คะแนนตามความละเอียดตามความถูกต้อง ตามความที่อ้างอิงมานะบางคนอ้างอิงได้ดีมาก ข้อมูลนี้มาจากตัวนี้บางคน เอาชื่อของอิเหนานี่นะไปดูประวัติความเป็นมา1 2 3 4 5แล้วก็ไปดูซิใครเป็นคนผสม ต้นบอนสีตัวนี้จนมากลายเป็นตัวนี้เห็นไหมสืบค้นไปประวัติบอนสีแต่ละชนิด เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วให้คะแนนแล้วพวกเธอก็โพสต์ลงใน YouTube Facebook Instagram นะ ไลฟ์สดก็มีบางคนไลฟ์สดขาย ใครทักแชทเข้ามาพวกเธอก็ขายเลยนะเพราะบอนสีที่มีชื่อว่าเจ้าชายอิเหนาเนี่ย เป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ชนิดหนึ่งไหน อาจารย์เว้านะ นี่เห็นไหมนี่ ไปปลูกให้มันสวยๆสร้างเป็นโรงเพาะบอนเป็นโรงอบบอนสวยๆนะแล้วก็มีคนทักแชทเข้ามาซื้อพวกเธอขาย เป็นบอนสร้างรายได้สร้างอาชีพ หรือ โอ้บอกขายละ คุณตาวิถีไทยเอ้ย มันมีบอนหลาย แต่ว่าตัวสวยๆแบบนี้เสียไปฝากคุณยายผู้ดี ตรงวันเกิดเพื่อนผู้ดีเลยวันเกิดคุณยายไปเยี่ยมนะไปเยี่ยมคุณยายเอาบอนเอาตัวนี้แหละนี่เอาเจ้าชายอิเหนา ต้นนี่กระถางนี่มีอยู่สองต้นนะนี่กระถางนี่มีอยู่สองต้นตัวนี้ นี่ขึ้นมาเป็นสีขาวล้วนแล้วก็ตัวนี้นะตัวนี้ก็กำลังสิกัดสี เอาไปฝากคุณยายเพื่อนทำคอนเทนต์ลง YouTube นะไปฝาก โอกาส Happy Birthday คุณยายขอบน้ำใจพวกเธอมากๆที่ซื้อต้นบอนสีอิเหนา มาฝากยายนะยายกำลังทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลย บอนสีตัวนี้สวยมากเพิ่นว่ายาย ขอบน้ำใจจริงๆเพิ่นว่า <laughs> หรือเอาไปฝากเพื่อนๆนะที่ โอกาสขึ้นบ้านใหม่โอกาสแต่งงานโอกาสไปรับตำแหน่งใหม่ย้ายที่อยู่ไปนะไปรับตำแหน่งไป หรือว่าโยกย้ายงานต่างๆสายงานปรับเปลี่ยนสายงานว่าง่ายๆไป คล้ายวันเกิดวันอย่างก็ได้หรือวันแต่งงานอย่างนี้เป็นต้น ผูกข้อต่อแขน ในโอกาสที่ได้รับ เงินเดือนขึ้นขั้นขึ้นว่าง่ายๆไปมีฉลองกันนิดๆหน่อยๆนะ <laughs> เอาต้นบอนสี ที่มีชื่อเจ้าชายอิเหนานี่ไปฝากนี่เด้อนี่เด้อนี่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  เมื่อเจ้ารู้ประวัติของเจ้าชายอิเหนาแล้ว เจ้าสิอยากได้เอาไปปลูก เพราะว่าถ้าใครมีต้นบอนสี ที่ชื่อเจ้าชายอิเหนาปลูกไว้ที่ไหนปลูกไว้ที่บ้านก็เหมือนกับจะมีเจ้าชายอิเหนานี่อยู่ในบ้านนะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีเมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบ ใครเห็นใครก็หลงไหลเพราะเป็นเจ้าชายหนุ่มรูปงามเห็นไหม เก่งฉกาจพร้อมได้ บ่แพ้ขุนแผนนะนี่เจ้าชายอิเหนานี่บ่แพ้ขุนแผน ขุนแผนก็เป็นเจ้าชายหนุ่มเป็นชายหนุ่มรูปงามคือกันแต่บ่แม่นเจ้าชายแต่ว่าอันนี้เป็นโอรสของเจ้าเมืองกุเรปันอาจจะมี เชื้อพระวงศ์ที่ เป็นเจ้าเมืองว่าง่ายๆไปมีสูงศักดิ์ เวลาที่เพิ่นสิประสูติหรือเกิดนี่เวลาเพิ่นสิเกิดนี่ มีท้องฟ้าเกิด เมฆครึ้มปั่นป่วนฝุ่นตลบอบอวนคือเดียวกับเกิดพายุหมุนว่าง่ายๆไปแต่บ่มีไผเป็นหยัง ในเรื่องเล่านะในเรื่องเล่าบ่มีใครเป็นอะไร ถ้าใครเห็นท้องฟ้าก็สิหมุนเป็น ฝุ่นตลบอบอวนเกิด คล้ายๆกับว่า เทวาอารักษ์คือเดียวกับเกิดเป็น มันบ่ปกติว่าง่ายๆไปดินฟ้าอากาศนะแล้วกับพวกโหราจารย์นี่ทำนายว่ามีผู้มีบุญญาบารมีมาเกิดแน่นอนก็เลยเป็นเจ้าชายนี่แหละอิเหนานี่แหละนะป้าจบคลิปนี้สิไปหามาปลูกมัน ลูบางทีอยู่ในหัวของยายมันล้มอยู่นะเป็นสีขาวๆนี่แหละบ่มีไผสนใจสิขุดขึ้นมาใส่กระถางไว้คุณตาวิถีไทยนะรู้จัก ต้น เรื่องของต้นเจ้าชายอิเหนาและสิขุดขึ้นใส่กระถางเพิ่นว่าหลังจากที่อยู่ในหัวนะฝนมากก็ขึ้นเท่านึง หรือว่ายามแล้งยามหยังมากก็ทิ้งใบล้มไปจักไปอยู่ทางใดนะพอฝนตกมาอีกทีหนึ่งก็เริ่มแตกขึ้นมาสร้างความสวยงามสะพรั่งขึ้นอีกครั้งหนึ่งบัดนี้สิขุดเอามาใส่กระถางงามๆไว้ไหน เพราะมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมากด้วยคุณค่าเรื่องเล่าความเป็นมาของเจ้าชายอิเหนานี่เองเพิ่นว่าแต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเด้อคุณตาวิถีไทยกับศิว่าจังซี่ล่ะ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเที่ยงวันนี้ก็คือ เจ้าชายอิเหนา บอนสี ราชินีแห่งใบไม้ไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ ครับท่านผู้ชม